และผู้ที่มารับบท Adam Warlock ใน Guardian of the Galaxy Volume 3 คือวิล พาวเตอร์ นักแสดงหนุ่มสัญชาติอังกฤษวัย 29 ปี พาวเตอร์มีผลงานแสดงมาแล้วหลายเรื่อง เช่น The Chronicle of Narnia The Maze Runner The Revenant Black Mirror และ Midsommar ดูสิครับ จากเด็กหน้าห้าวในวันนั้น กลายเป็นหนุ่มสุดล่ำในตอนนี้ มาดูกันครับว่าวิล พาวเตอร์ในบท Adam Warlock จะออกมาเป็นแบบไหน มาร่วมส่งพวกเขาออกบินครั้งสุดท้ายใน Gaurdian of the Galaxy Volume 3 ก่อนจากกันไปบอกเราหน่อยครับ คุณคิดว่า Adam Warlock เป็นมิตรหรือศัตรู คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ